สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ 3.8 นะครับ โจทย์เขาบอกว่าวงเล็บนะครับ 2.355 นะครับ หารด้วย 0.5 นะครับ บวกด้วย 3 เศษ2ส่วน5นะครับ เท่ากับเท่าใดให้ตอบเป็นทศนิยมนะครับ ข้อนี้ทำยังไงก่อนครับ ข้อนี้เราก็ต้อง ทำไงครับ มันเป็นบวกลบคูณหารละคนใช่ไหมครับทำในไหนก่อนครับทำในวงเล็บก่อนนั่นเองนะครับ ทำในวงเล็บก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ทำเลยครับ 2.355 นะครับ หารด้วย 0.5 นั่นเองนะครับ หารด้วย 0.5 นะครับ เพราะฉะนั้น เครื่องหมายหารนะครับ ก็คือเครื่องหมายเศษส่วนนั่นเองนะครับ ทีนี้ตัวส่วนมันทำไมครับ ตัวส่วนมันติดทศนิยมอยู่ต้องทำไม่ให้มันติดทศนิยมทำไงครับ ก็โดยการคูณ 10 เข้าไปนั่นเอง ในเมื่อคูณ 10 ด้วยเศษก็ต้องคูณส่วนด้วยนั่นเองนะครับ ข้างบนได้เท่าไหร่ครับ 2.355 คูณ 10 ได้เท่าไหร่ครับ ก็เลื่อนจุดไป 1 ตำแหน่งนั่นเองนะครับ ได้ 23.55 นะครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับ 0.5 คูณ 10 ก็เลื่อนไป 1 ตำแหน่งได้เท่าไหร่ครับ ได้ 5 นั่นเองนะครับ เอา 5 หาร 23.55 ได้ยังไงครับ หารได้ยังครับ หารได้ยัง หารได้แล้วนะครับ หารยังไงครับ ตั้งหารตามปกตินะครับ 23.55 นะครับ หารด้วย 5 นั่นเองนะครับ 5 4 20 นะครับ 3 ลบ 0 เหลือ 3 นะครับ ดึงอะไรครับ ดึง 5 ลงมา ทีนี้คำตอบนะครับ ต้องใส่จุดให้ตรงกับ เวลาหารนะครับคำตอบให้ ที่เป็นหารทศนิยมนะคำตอบให้ใส่ตรงกับจุดของตัวตั้งนั่นเองนะครับ 5 ก็หารแล้วก็หาร 35 ตามปกตินะครับ5อะไรได้ 35 5 7 35 ลบกันเหลือ 0 ใช่ไหมครับ ดึงอะไรลงมาครับ ดึง 5 ลงมาแล้วก็ 5 หาร 1 ได้ 5 นั่นเองลบกันเหลือ 0 นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ เอา 5 ไปหารนะครับ เอา 5 ไปหาร 23.55 ได้เท่าไหร่ครับ นี่ไงครับ ได้แล้ว 4.71 นั่นเองนะครับโอเค พักไว้ก่อนนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าเขาทำไมอีกครับ ขั้นตอนที่ 2 ครับ ขั้นตอนที่ 2เขาทำอะไรครับ บวกด้วย 3 เศษ2ส่วน5นั่นเองนะครับ3 เศษ2ส่วน5มันก็คือ นะครับ3 เศษ2ส่วน5นะครับ มันก็คือ 3 บวกด้วย2ส่วน5นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราแปลง2ส่วน5ให้เป็นอะไรครับ ทศนิยมนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ2ส่วน5แปลงทศนิยม โดยการทำไมครับก็คูณ2ส่วนด้วย2นั่นเองได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เป็น4ส่วน10นะครับ4ส่วน10ก็คือเท่าไหร่ครับ 0.4 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น3เศษ2ส่วน5ได้ทศนิยมเป็น 0.4 แล้ว3บวกด้วย 0.4 ได้ 3.4 นั่นเองนะครับเสร็จแล้วเอายังไงต่อครับก็เอาไอ้ 4.71 ที่เมื่อกี้เราหาได้นะครับมาบวกกันนั่นเองนะครับได้เท่าไหร่ครับ ก็เอานี้ครับตั้งบวกกันเลยนะครับใส่จุดให้ตรงกันนะครับเดี๋ยวขอใส่จุดให้ตรงกันก่อนนะครับ 3.4 ใช่ไหมครับ ใส่ตำแหน่งให้ตรงกันนะครับจุดนี้ครับต้องให้มันตรงกันนะครับแล้วก็เอาบวกหลักให้ตรงกันด้วยนะครับ 3.4 ก็คือ 3.40 นั่นเองครับ1บวก0ได้1 7บวก4เป็น11ใส่1ทด1นั่นเองนะครับคำตอบก็ต้องใส่จุดให้ตรงกันด้วยนะครับ4บวก3เป็น7ทดที่1เป็น8เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้คำตอบเท่าไหร่ครับตอบเป็นทศนิยมคือ 8.11 นั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ นะครับสำหรับใครที่ยังไม่คล่องนะครับเรื่องตรงนี้นะครับ คูณ10คูณ10นะครับแล้วเรื่องการแปลงเศษส่วนให้เป็นทศนิยมนะครับ การแปลงเศษส่วนให้เป็นทศนิยมก็กลับไปฝึกได้นะครับแล้วก็เรื่องอะไรครับการหารทศนิยมนั่นเองนะครับการหารทศนิยมนะครับ ไปฝึกให้คล่องๆนะครับไม่ยากนะครับโอเคครับ